สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะพามาเดินเล่น บนเขาหลังหมู่บ้านทุกคน นี่นะคะ อากาศยามเย็นในวันนี้ ก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ ก็ยังไม่ได้ร้อนนะคะ ทุกคนก็ยังอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่เลย ก็ยังหนาวอยู่ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่นะคะ แต่ว่ามาเดินเอาบรรยากาศเดินเอาอากาศยามเย็นหลังอาหารเย็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นเขาที่เราเดินลงมาเมื่อกี้แหละ เป็นป่า แล้วก็ตรงนี้ก็ทางเดินรอบภูเขา จะว่าภูเขาก็ไม่เชิง เพราะว่าเราอยู่ที่บนที่เนินสูงนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเขาลูกใหญ่ มันก็เหมือนฝั่งนู้นอะความสูงก็ประมาณไล่ๆกัน นู่นอะเห็นเครื่องบินไหมคะ เครื่องบินกำลังจะบินลงจอดที่สนามบินซูริกนะคะ แล้วบนเขาไกลๆนู่นหิมะยังมีอยู่เลย ซูมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ยังมีหิมะอยู่เลยนะคะ บนเขาไกลๆนู่นนี่บรรยากาศยามเย็นเมืองวินเตอร์ทัวร์ค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ข้างล่างก็เป็นทางรถไฟ รถไฟวิ่งอยู่ แต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะนู่นไปแล้ว นี่จุดพักเหนื่อยเราดูต้นไม้ต้นนี้ซะก่อน เด็กชอบมาปีนป่ายนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งแยกสาขาเยอะมากเลย แล้วก็เด็กก็ชอบปีนมากเลย นี่ต้นไม้ต้นนี้ที่เด็กชอบปีน สวยไหมคะ วิวข้างล่างอ่ะทุกคน นี่วิวจากต้นไม้ต้นนี้นะคะ ลงไป มีที่นั่งพักชมวิว เวลาเดินออกกำลังกาย ก็พักเหนื่อย ก็นั่งชมวิวไป วิวสวยงามมาก สูดอากาศบริสุทธิ์เลย เต็มปอด ได้ยินทั้งเสียงรถไฟ ได้ยินทั้งเสียงเครื่องบิน ได้เห็นทั้งวิวภูเขาไกลๆนู่นนะ หิมะยังเต็มอยู่เลย มานั่งดูวิวเครื่องบินกำลังลงจอดที่สนามบินซูริกนะคะ เครื่องลำใหญ่เหมือนกันนะนั่น ไก่จะหายไปแล้ว เราอยู่ฝั่งนี้นะเลยไม่ค่อยเห็นละ ไปแล้ว นี่วิวที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ยังสวยงามเหมือนเดิม แสงแดดส่อง สวยงามมาก เราก็จะเดินไปต่อนะคะ ตามทางนี้แหละทุกคน ทางเดินนะคะ กลิ่นเกสรดอกไม้ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้มีคนแพ้ดอกไม้เยอะเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะ แต่คนที่ไม่แพ้นี่ก็สดชื่นมากเลย เนี่ยดอกฟันสิงโตก็แก่หมดแล้วตอนนี้ ทางเดินเขาสวยๆโน่นข้างบนต้นแอปเปิลก็มี สูดอากาศกลิ่นเกสรดอกไม้ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ ดีที่ไม่แพ้ ดูทางเดินลงข้างล่างซะก่อน ได้วิวแบบนี้ก็ชื่นใจเลยค่ะ เขียวสวยแล้วก็เสียงนก เดี๋ยวฟังเสียงนกก่อน เพราะไหมคะทุกคน เสียงนก เราเดินมาถึงมุมนี้นะ ต้นไม้บัง ไม่เห็นแดดเลยค่ะ นี่เห็นกำแพงข้างบนนี้ไหมบ้านคนรวยอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อยู่หลังเดียวตรงกลางป่าเนี่ยทุกคน ป่าก็ใหญ่มากเลย อุ้ยไปเห็น ดูสิ เต็มเลย ในรั้วผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง เต็มเลย นู่นน่ะ ที่เห็นดอกสีขาวๆข้างบนนู่นก็ใช่ นู่น ผักเสี้ยนฝรั่งหมดเลยทุกคน นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ผักเสี้ยนฝรั่งหมดเลย มุมนี้สวยได้ใจจริงๆเลย แดดส่องพอดีเลยอะ ได้มุมถ่ายรูปสวยๆเลยค่ะเนี่ย เสียงนี้ไม่ค่อยเพราะเลยทุกคน ขาวเต็มไปหมดเลย ดอกหญ้าฟันสิงโต โอ้โห ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ แก่หมดแล้ว ดู เดี๋ยวก็ปลิวกระจายกัน มาเก็บผักเสี้ยนกันเลยดีกว่านู่นนะกำลังสวยอยู่เลย เต็มเลยอะทุกคนแต่อยู่ในรั้วเขาเก็บไม่ได้เลย เยอะมากเลยในรั้วบ้านคนรวยเนี่ย อยู่นอกบ้านไม่ค่อยสวยอยู่ในบ้านสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้มีจุดชมวิวให้นั่งชมวิวด้วย โหวิวมุมนี้สวย สวยตามเคย สวยทุกทีเลยมาทีไรก็ไม่เบื่อเลยนะคะ ตอนนี้เดินรอบบ้านคนรวย รั้วบ้านเขาใหญ่มากเลย บ้านหลังเบ้อเร่อเทิ่มเลย แต่ข้างรั้วบ้านมันเป็นเหว โอ้โห เห็นแล้วเห็นผักเสี้ยนสวยๆอวบๆแล้วทุกคน เดี๋ยวจะต้องเก็บไปคั้นแล้วเนี่ยโอ้โหใบเบ้อเร่อเลย โอ้ยสวยสวยสวยดูสิ ใบใหญ่มากเลย ตาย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  แบบนี้ต้องจัด ดูสิดูโหใบอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหเป็นดงเลยทุกคน ดูผักเสี้ยนซะก่อน สวยงามสวยงามโอ้โห มีแต่ใบใหญ่ๆ ดูความอวบ โอ้โหสวยงามมากโอ้ลานหญ้าตรงนี้เขาตัดแล้วสวยงามเลยนะคะ ตัดแล้วตัดแล้วกองไว้ตรงนี้เนี่ย3ก้อนใหญ่เลยเนี่ย ดูน่าวิ่งเล่นดีจังเลย หนึ่งนี้ป่าผักชีล้อมค่ะทุกคนผักชีล้อมใครรู้จักบ้าง อร่อยนะมีประโยชน์สุดๆเลยฝรั่งก็ยังรู้เลย เนี่ยค่ะผักชีล้อมเอาไปใส่แกงอ่อมอร่อยมากแล้วก็กินสดๆกินกับน้ำพริกนะคะอร่อยมากเหมือนกัน ไปเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ป้าต้องขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel ค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ